สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้าน อาร์แอล Channel นะคะ วันนี้ อาร์แอล จะพาทุกคนมาชมอะไรนั้น เราไปติดตามรับชมในคลิปนี้กันเลยค่ะ ในคลิปนี้ อาร์แอล ก็อยากจะแชร์นะคะ ความสวยงาม ความดกนะของมะเขือเทศปลอดสารของ อาร์แอล ให้กับทุกคนได้ชมกันค่ะ แต่ก่อนอื่น อาร์แอล ก็ต้องขออภัยอีกเช่นเคยนะคะ เสียงก็ยังเป็นอาการของหวัดอยู่นะคะ ก็เสียงก็อาจจะมีอาการคัดจมูกนะคะ แล้วก็อาจจะพูดทำให้ทุกคนฟังแล้วอาจจะไม่สบายหูนะคะ อันนี้อาร์แอล ก็ต้องกราบขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยก็แล้วกันเนาะ เป็นยังไงคะ ดกดีไหมเอ่ยนะคะแต่ว่าปีนี้อาร์แอลใส่ใจเขาน้อยมากจริงๆนะ บอกตามตรงเลย เพราะว่าด้วยตัวเองไม่สบายบ่อยด้วยในขณะที่เขาเติบโตนะคะ แต่ว่าก็เรียกได้ว่าเขาก็ยังไม่ได้ทำให้เราผิดหวังซะทีเดียวนะ แม้เขาจะมีใบรกๆหน่อย เพราะว่าอาร์แอลไม่ค่อยได้ดูแลเขาเต็มที่นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเขาก็ออกลูกนะ ออกผลสวยงามนะ ให้อาร์แอลได้เชยชมแล้วก็ให้ได้รับประทานด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ได้แบ่งให้เพื่อนๆที่เขาชอบทานมาเก็บไปรับประทานได้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสุขนะที่อาร์แอลชอบมากนะ แล้วก็ในทุกๆปีนะที่มีเขาเรียกว่าพอถึงฤดูกาลเพาะปลูกนะเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆ เพราะฉะนั้นอาร์แอลก็อยากจะเก็บรวบรวมเนี่ยในคลิปนี้เนี่ยให้ดูก่อนที่เดี๋ยว อีกไม่นานนะ น่าจะสิ้นเดือนตุลานะ ก็จะต้องได้ทำการรื้อออกหมดนะ ก็จะเหลือเป็นแค่ที่ดินว่างเปล่านะคะ เพราะว่าเตรียมตัวนะคะ พอหน้าหนาวมาเดี๋ยวหิมะลงนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเก็บภาพสวน วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่าเก็บภาพมาฝากก่อน เพราะว่าไม่แน่ใจว่า วันหน้าจะได้บันทึก วิดีโอมาฝากทุกคนก่อนหรือไม่ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยบันทึกมาก่อนแล้วกันนะ เก็บภาพ บรรยากาศนะคะ ในสวนมะเขือเทศมาฝากให้ทุกคนได้ชมกันก่อนละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวพอถึงเวลารื้อแล้วลืมอะไรประมาณเนี้ย ก็ถือได้ว่าคลิปนี้อยากจะให้ทุกคนได้ชมมะเขือเทศอย่างมีความสุข เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยหลังจากที่ให้ชมคลิปกันแบบยาวๆนะคะ ปรากฏว่าเด็ดได้คนละกี่ลูก เด็ดได้คนละกี่พวงกันเนาะนะคะสำหรับมะเขือเทศนะบางคนอาจจะอยากจะเด็ดไปใส่ส้มตำหรือว่าอยากจะไปใส่ต้มยำก็สุดแล้วแต่พี่น้องเลยนะคะ ยังไงอาก็ต้องขอบคุณมากมายนะทุกกำลังใจไม่ว่าจะกดติดตาม อาร์แอล แล้วหรือยังไม่ได้กดติดตาม แต่เพียงแค่แวะผ่านเข้ามาเยี่ยมชม อาร์แอล ก็ดีใจแล้วนะคะ และถ้าหากว่ารับชมคลิปนี้จบนะคะ อยากเป็นกำลังใจให้กับ RL Channel อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ อาร์แอล ด้วยก็แล้วกันเนาะ แล้วก็ อาร์แอล จะพยายามพัฒนานะคะ ปรับปรุงนะในการที่จะทำคลิปดีๆ มาฝากทุกๆคนก็แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากมายอย่างที่บอกขออภัยด้วยนะคะเสียงเนื่องจากอาการเป็นหวัดเนาะแต่ว่าแอลก็อยากจะบรรยายมากกว่า เป็นคนที่ชอบพูดมากกว่า เพราะมีความรู้สึกว่าได้พูดกับพี่น้องทุกคนนะเพราะฉะนั้นบางคลิปก็อาจจะถ้าสั้นๆ อาจจะไม่ได้ใช้เสียง แต่ว่าคลิปไหนยาวๆก็อยากจะทักทายอะไรประมาณนี้เป็นสไตล์ของ อาร์แอล เนาะเข้าใจกันนะคะ ยังไง อาร์แอล ก็ขอบคุณมากมายนะคะ แล้ว อาร์แอล จะกลับมาพบกับทุกคนใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ